โอ้สวัสดีอยู่กับผมลุงดูแลอีกแล้วนะครับ <laughs> โอ้เดี๋ยวผมขอเปิดเครื่องเดินน้ำก่อนนะ โอเคเรียบร้อยแล้วนะ สวัสดีปีใหม่ไทยกันด้วยล่ะเด็กๆ อืมโอเควันนี้ลุงดูเหล็กก็จะมามอบความสุขให้ชาวเมืองลอสซานโตสกันนะ ไปกันเลยดีกว่า คนที่นี่ก็ชอบเล่นน้ำไม่แพ้คนไทยเลยดูเขาสิเขาชอบเล่นน้ำกันจนต้องยกมือขึ้นมาเลยทันที <laughs> เออ หรือจะเป็นสาวคนนี้ เธอก็เดินแบบว่าเออไม่ยอมหนีเลยนะ ทุกคนพร้อมจะให้ผมสาดกันแบบเต็มที่เลยถ้าประเทศไทยมีรถดับเพลิงวิ่งไล่สาดกันอย่างนี้คงจะมันกันน่าดูแต่คงเป็นไปไม่ได้หรอกเพราะว่าเราเออก็อย่างที่เรารู้กันนะครับ ดูชาวเมืองที่นี่สิโอ้โห เขาคนนั้นถึงกับสไลด์ไปกับพื้นเลยทีเดียว แม้แต่ป้าศรีเอง แกก็ยังหันมายิ้มแล้วบอกว่าเอาอีกเอาอีกเอาอีกลูก โอ้โหช่างเป็นภาพที่ตื่นตาตื่นใจอะไรเช่นนี้ หรือจะเป็นน้องดำเรา เขาก็ยอมยืนให้ผมสาดน้ำอย่างเต็มที่เพราะว่าเขาอยากเออที่จะสไลด์ลงไปกับพื้นแบบชายคนแรก โอ้ยสนุกจัง โอ้โห ก้นกบแทบระบม แม้แต่สองสามีภรรยาที่ยืนอยู่ข้างๆ ก็พร้อมที่จะกระเด็น เพราะแรงดันของน้ำโอ้โห เขาคงมีความสุขกันน่าดูเลยทีเดียวดูสิดูสิโอ้โหไม่นานคนนั้นกระเด็นเลยหรือจะเป็นคนที่กำลังดูละครใบ้อยู่ แม่ก็ยังหันมามองผมเพื่อจะให้สาดน้ำให้เต็มที่โอ้โหดู คนที่เป็นละครใบ้ยังวิ่งคนแรกเลยเขามีความสุขมากในการวิ่งหนีที่โดนน้ำสาดกันเหมือนคนไทยนั่นแหละครับผม โอ้โหหน้าไถไปเลย แล้วก็เป็นธรรมดาของทุกเทศกาลมันชอบมีเด็กเกรียน ที่ไม่พอใจในการโดนสาดน้ำ แล้วมึงจะมาเล่นทำไมวะอือ นี่นะ อือ นี่วันสงกรานต์กูให้ความสุขประชาชน กูไม่อยากให้ความทุกข์ ผลักกูอีก ดูมันสิพวกมันไม่พอใจเป็นอย่างมาก ผมก็เลยต้องเฉาะสอนเชิงมวยให้มันหน่อยอืม อือหือ อืม โอเค สวัสดีปีใหม่ไทยกันด้วยนะครับผมขอให้ทุกคนสุขภาพร่างกายแข็งแรงขับรถอย่างมีสติกันด้วยล่ะ สวัสดีครับผมชื่อแมวจี้ครับ วันนี้อย่าลืมติดตามช่องของ Yik Aloha กันด้วยนะครับ โอเคกูฉีดมากเลยเอ้ย สัตว์
Makes me go crazy. Show me what you got, girl. You can be my new thing. The way that you move makes me go crazy. Pick it up now, drop, girl. You can be my new thing. Hey, babe, I know we're hardly met, and I like that. You're playing hard to get, and you're the type that makes me wanna do things, and that's why I'm trying to make you my new thing. Hey, babe, I know we're hardly met, and I like that. You're playing hard to get, and you're the type that makes me wanna do things, that's why I'm trying to make you my new thing. Party people! Get sexy, girl, get sexy. Get sexy, girl, get sexy. Get sexy, girl, get sexy.
D J L.